เอาละครับท่านผู้ชมสบายดีพี่น้องมื้อนี้กะ รอบนี้นะครับ หลังกินข้าวเที่ยง EP 3ครับ EP 3นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ฟาร์มอาโกนะครับ ฟาร์มยังไงครับ เป็นฟาร์มผักออร์แกนิกนะครับ เป็นจังไดพี่น้องปะเดี๋ยวผมกับครูอ๊อฟสิพาพี่น้อง ไปบึงไปส้มน้ำกันเนาะ ไปเล่า ครูอ๊อฟย่างก่อนครับผม ผักครับพี่น้องผัก
พัก คือกันกับบ้านเฮาเลยค่ะ แต่ว่าปลอดสารพิษเนาะ
โอ้พี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่ในโดมนะครับ โดมของ นี่กุหลาบพี่น้องกุหลาบ โดมของฟาร์มอาโกนะครับ ไปพี่น้อง ไปเลาะไปส้ม โอ้โหพี่น้อง มันใหญ่มากครับ มันใหญ่มาก แบบใหญ่พี่น้อง โอ้ย ที่นี่คือปากซ่องนะครับ นี่พี่น้อง ผักอย่างน้อนี่ อันนี้น่าจะเป็นท่านตะวันแม่นบ่ครับ <laughs> ต้นเอียงเนี่ย นี่ผักแว่นวะ
มานำกันเนาะ
โอ้แบบใหญ่พี่น้อง ฟาร์ม
เราเห็นอยู่ข้างไหน
<laughs> ฟาร์มอาโก อันนี้เขาเอิ้นอันนั้นได้นะ ไอ้นั่น <laughs> หัวหอมแม่
หัวหอมใหญ่ๆ โปรดเนี่ย
อันนั้นไดโนเสาร์ครับ ที่เห็นดำๆอยู่หั่นนะนั่นพี่น้อง อันนั้นไดโนเสาร์
สบายดี
สบายดี
ถาม นับไก่เฮาเตียนปวดโพด
มือคักๆแล้วนะ สบายดี
โอ้ยฟันบ่ไหว
ฟาร์มผักเพิ่นไหม พี่น้อง บักใหญ่เลย เอาพี่น้องอุ้ยผมยืนตอนนี้ผมยืนที่ดงผักครับยืนอยู่ในดงผัก ฟาร์มอาโกพี่น้องฟาร์มออร์แกนิกนะครับ ของอาโกที่ ปากซองนะครับสปป.ลาวนะครับ เลยปากเซ่มาพี่น้องอู้มันสุดยอดดีครับ มันสุดยอดมากเลยครับ อ่ะพี่น้องปะย่างมึงน้ำกันอีก ไปครูอ๊อฟ คือบ่ปิดไว้ให้เพิ่นแน่ล่ะผู้ใดละออกไปบ่ปิดให้เพิ่น แมงไม้สีเขานะครับ เปิดแล้วปิดด้วยเพิ่นมาไปพี่น้อง พี่น้อง คะน้าพี่น้องคะน้าโอ้โห ฟังนี่คะน้าพี่น้อง ผักคะน้าครับหมูแบบงามพี่น้องเขียวแบบบ่มีแมงมีหยังแบบบ่มีตำหนิ บ่มีใบดงใบด่างใบมีตำหนิเลยรู้แบบงามพี่น้อง EP นี้คือ EP 3นะครับ พามึงผักพี่น้องพามึงผัก ฟาร์มอาโกนะครับที่ปากซ่องสปป.ลาวพี่น้องไปหาคู่อับเพิ่น อยู่ข้างนอกไป มีน้ำตกพร้อมครับ อยู่ในฟาร์มมีน้ำตกนะครับพืชผักโอ้ดอกมงดอกไม้โอ้งามครับพี่น้องเลย มันก็สวยโซฟาพี่น้องเอ้ย จะเป็นบรรยากาศพอดีที่นี่นะครับอุณหภูมิจะอยู่ที่18องศานะครับหนาวตอนนี้ก็มีฝนตกปล่อยๆแล้วพี่น้องเด้อ อุณหภูมิปกติเห็น อันพี่จันนะครับเอื้อยจันเนาะครับ ซึ่งเพิ่นเป็นคนพาเลาะพาเที่ยวนะครับเพิ่นบอกว่าอุณหภูมินี่เฉลี่ยแล้วนะครับสิตกอยู่18องศานะครับ ซุมื้อได้ นะครับที่นี่ อันนี้ก็จะเป็นพนักงานอยู่ในสวนเพิ่นเนาะครับเนาะ อิหยังอีกบัดนี้ อันนี้ที่ว่าไดโนเสาร์บ่แม่นนะครับอันนี้การ เป็นสัญลักษณ์ การไหว้นะครับคือสบายดีเพิ่นว่าเนี่ยเป็นรูปปั้นมือนะครับนี่ สัญลักษณ์คำว่าสบายดีนะพี่น้องเนาะ บรรยากาศอย่างดีเด้พี่น้อง มันสุดยอดมากครับ นี่อยู่ที่รูปมือครับพี่น้อง สบายดี นะครับที่นี่คือลาวใต้นะครับ ปากซองปากซองสปป.ลาวครับพี่น้องโอ้ใหญ่ย่างบ่ทั่วดอกพี่น้องพวก ทางพุ่นก็บ่ไกลหนึ่งพี่น้อง ย่างไกลมากพี่น้องไกลคักปวดขาย่างหลายก็ปวดขาโอ้ คนก็เยอะมากมายนะครับ ผมมาศึกษาดูงานแน่นะครับ มาเลาะมาเที่ยวนะครับ ทั้งคนไทยทั้งคนพื้นที่คนลาวนะครับ บรรยากาศโดยรวมครับพี่น้อง เย็นดีสบายดี
จะไทยจะถอ
อ๋อ มีเอื้อยเพิ่นพาเที่ยวครับ
อุ้ยลุยอยู่ครับ
มีเอื้อยอยู่บัดนี้ <laughs> มาทักทายอยู่เอา
ต้องแบบทอง
<laughs> ครับผม EP นี้เป็น EP 3นะครับ ผมอยู่ที่ฟาร์มอาโกนะครับ กับพวกเอื้อยๆนะครับเพิ่นพาเลาะ ไปพี่น้อง เอาพี่น้องสำหรับทริปนี้นะครับ EP นี้นะครับ EP 3นะครับ EP นี้จะอยู่ที่ฟาร์มอาโกนะครับ ปากซองสปป.ลาวพี่น้องนะครับ เจอกัน EP 4นะครับ EP ต่อไปเฮาสิไปไสนะครับ ให้พี่น้องรอติดตามนะครับ EP 4นี้ การเที่ยวลาวครั้งนี้นะครับ มากับทัวร์ นะครับ มาพ้อกัน EP ต่อไปครับผม